อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการ นี่ครับ อนุบาล กล้วย แดงอินโดนะครับ เป็นกล้วยเนื้อเยื่อนะครับ ตัวนี้อายุไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะฮะก็เพิ่งได้มาอาทิตย์หนึ่ง นะครับก็ได้มาก็เพิ่งมีเวลาจะทำ นะครับอ่านี่ครับ เขียนไว้ที่เท่าไหร่เนี่ย สามสิบเดือนห้าไม่ใช่ตั้งแต่ปีที่แล้วมา นะครับ อ่ะ เราก็แกะฝาก่อนนะครับ ผมได้มาสาม ต้น ครับ แกะฝาเอาโฟมออกก่อนนะครับ อ่านี่ครับ หลังจากที่เอาโฟมออก นะครับนี่ครับ เหมือนว่าเขาจะอยู่ใน ขวดนี้นานแล้วนะดูใบนะฮะ ยาวแล้ว น่าจะสาม โอ้หลายใบแล้ว นะครับโอโลนี้มี สองต้นครับ นะครับแตกได้สองต้น ใบก็ยาวแล้วสามสี่ใบแล้วนะครับ มีสองต้นนะครับ อันนี้มีหนึ่งต้น เราจะแกะ ฝาออกให้เขาปรับสภาพก่อนนะครับ ปรับสภาพปรับอุณหภูมิก่อนเราจะยังไม่ลงเลยนะครับจะทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาปลูกนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ นะครับหลังจากที่เราทิ้งไว้ ให้ต้นเราปรับสภาพอากาศภายนอกนะครับ ก็เราก็จะทำการดึงออกจากขวดโหลนะครับ ตัวนี้เป็นวุ้นที่เป็นอาหารในในโหลนะครับ ก็รู้สึกว่า อายุเขาก็โตพอสมควรแล้วนะ อันนี้คือปลูกไปแล้วนะครับ ปลูกไปแล้วสามต้นนะครับ ทีนี้ก็จะ ทำต้นนี้ให้ดูนะครับ เอาออกจากโหลนะครับ เอาออกก็ไม่มีอะไรครับดึงเอาเลย นะครับ บางคนอาจจะใช้ คลิปดึง ออกมานะครับนี่ก็ใช้มือดึงเลย มันไม่ได้แน่นอะไรนะครับ เพราะว่าตัวนั้นเป็นแค่วุ้นอาหาร ก็ล้างน้ำหน่อย เอาโฟมออก นะครับนี่ ตัวนี้ก็กำลังมีหน่อ เล็กด้วย นะครับเหมือนจะมีหน่อหน่อเล็กขึ้นมาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาโตก่อนค่อยๆแยกก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ ก็จะปลูกก่อน เดี๋ยวดูรากดูอะไรก่อน นะครับอ่ะโอเครากก็สมบูรณ์พอสมควรนะครับ กระถางที่ใช้ก็เป็นกระถางสามนิ้วนะครับ นี่ ดินที่ใช้ปลูกก็ นะครับเป็นดินที่ผมผสมไม้ด่างนะครับ นะครับก็หาดูในคลิป ก่อนหน้านี้ได้นะครับเป็น สูตรปลูกไม้ด่าง นะครับที่ใช้ปลูก หลุมหน่อยนะครับเอารากลง เบาๆนะครับเดี๋ยวรากเขาหัก อ่ะเท่านี้นะครับ เรียบร้อย นะครับเราก็จะอบนะครับทีนี้ ก็จะอบเพื่อจะให้รากเขา เดินเต็มที่นะครับ วิธีการอบของผมก็คือ ใช้แก้วกาแฟพลาสติกนะครับใช้แก้วพลาสติก นะครับ เอาแก้วแบบนี้แล้วก็เอา กระถางลงไปนะครับ แล้วก็ฝาปิดนะครับ แก้วรุ่นนี้มันไม่ มันเอ่อตรงนี้ไม่มีรูครับก็จะหาเทปกาวมาติด อ่านะครับตรงฝามันมีรูนะครับแล้วก็ปิดด้วยเทปกาว ตัวนี้ผมใช้เทปใสนะครับ ปิดลงไปเลย โอเคนะครับเพื่อไม่ให้ อากาศเข้าข้างในนะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับการอบ นะครับเขียนวันที่ไว้ก่อนกันลืมนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ วิธีการอนุบาล นะครับ อนุบาลไม้เนื้อเยื่อ กล้วย แดงอินโดนะครับ ก็ มีอยู่ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยครับผมคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ